กับปายทีวีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเล่น Bus Breaker อะไรเนี่ยแหละ ตอนนี้ผมเพิ่งจะเล่นไปเมื่อกี้ก็เลยได้ดาบมา เล่นกัน มาเล่นกัน ถึงเวลาแล้ว Let's go ไม่เอา สมัครโอ้ยภายหลัง ทำกิจกรรม ปรับปรุงนักสู้ภาคสี่ อยากปรับอะไรให้บอกมา มาลองเล่นในกิจกรรมอย่างนี้ดูอ๋อ มาค่ะมาแล้ว อีไอเนี่ยอัพใหม่ด้วย เจ๋ง เจ๋ง โอเคกำหนดใส่สกิน โอ้ย มันใส่ไม่ได้ มาเล่นต่อดีกว่า หลังจากคราวที่แล้วผมเล่น Diamond Breaker ผมรวยไปแล้ว ยูบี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 โอ้ย ลืมไป ลืมดู มา มา มาสู้กัน มา มาฆ่ามันแล้ว อ้ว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 คือตายเรียบ ไม่รู้จะโหดไปไหนตัวแล้วเนี่ย แต่ เอ้ย เอ้ยคิดว่าตีเป็นพันนะ แต่ที่จริงไม่ใช่เออ ตีแค่ยี่สิบสามสิบ เมื่อกี้เปิดดูผิด <laughs> ตีเลยสักตัว มามามา มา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  เจอกระซึกนักบวก ก็เกมนี้มีกิจกรรมพิเศษนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็โหลดได้ที่ Play Store เดี๋ยวผมทิ้งชื่อไว้ข้างล่าง โอเคค่ะมัน ขอมัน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 โอ้ย แรงแรงแรงนะเนี่ยแรงแรงแรงนะเนี่ย แรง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 โอ้โหก็โอ้ยเจ็บนะเว้ย โดนคอมโบที่สองน้ำตะลองแต่ไม่ใช่ละ คนละเพลง โอเค กุญแจทองแดง เออจะต้องได้กุญแจทองแดง What the fuck โอเค โอเคจะฆ่ามัน โอเค โอเคเราจะฆ่ามัน มา โอเค อืม อยากตายก็เข้ามา เดินไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ผมขอตัดต่อไปใน มาจากเมื่อกี้ผมเมื่อเข้ามาแล้ว มันอันนี้มันเต็มหลอดสีเขียวเนี่ย เนี่ย ผมก็เลยลองใช้ดูเผื่อจะมีอะไรของกำลังเสริม ไม่ง่ายหรอก ไม่ยากอะไรหรอกก็แค่เล่นเล่นเล่นแล้วก็ฆ่าบ้าน ตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบสองครับ โยโย โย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  ขอขอกำลังเสริมมาอย่างงี้ไม่ใช่นะ โอ้ยเจ็บ อ๋อตาย อืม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  เหมือนเลือดจะน้อยกว่า Diamond Breaker เนี่ย ไปสี่ห้าทีก็ตายแล้ว สองทีก็ได้ตายตายแล้ว Diamond Breaker บวกบวกเข้าไง บวกบวก เดี๋ยวขอกำลังเสริมอะ เออเออเออ ตายเรียบ เออเออ มา เอาแล้วนี่อ่ะ มันหนึ่งอ่ะสองแล้วก็บวกเลย ตีเสยขึ้นอังกากะ สามารถวิเศษบวก บวก บวกบวก เหมือนมันจะแรงขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เหมือนขอกำลังเสริมใจนั่นเหมือน มันจะแรงขึ้นอ่ะ ตัก ใช้เงินใช้เงินใช้ทองแดง หนึ่งสองสามอือดือดือเย่ เย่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  เย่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 เปิดกล่องสามร้อยนี่น้ำมันเลย เพิ่มระดับ มา วันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ